สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับผมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนกันดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับผมมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันดีกว่าไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของไพ่หนึ่งดาบเข้ามานะผมเป็นภาพของดาบเล่มหนึ่งที่เหมือนกับมันคือตัวแทนของปัญหาหรือการที่ฟาดฟันหรือการทำลายล้างนะครับผมแต่ดาบเล่มนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราอยากจะป้องกันความรักของใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราต้องพยายามเหมือนกับเคลียร์กันนะมีปัญหาก็ต้องไฟมีปัญหาต้องพยายามสู้มีปัญหาก็ควรจะปรับความเข้าใจกันหรือหันกลับมาคุยกันเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งดาบใบนี้บอกชาวราศีพิจิกหลายท่านว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักคุณสองคนหรือคนที่คุณรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาการไม่เข้าใจกันนะครับแต่มันก็เหมือนกับดาบเล่มนี้แหละที่เหมือนกับเราต้องเอามาต่อสู้เพื่อกันและกันปกป้องกันและกันไม่ใช่เอามาฟาดฟันแล้วก็ทำร้ายกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า คุณอาจจะถูกใครทำร้ายแต่ถ้าเกิดคุณสองคนเนี่ยนะผมไม่เลือกที่จะโปรเทคกันไม่เลือกที่จะป้องกันกันไม่เลือกที่จะช่วยเหลือกันหรือฟันฝ่าอุปสรรคด้วยกันแล้วเนี่ยแล้วใครจะช่วยล่ะก็เอาแต่ทำร้ายกันอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งดาบใบนี้ได้บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณถูกเขาทำร้ายนะหรือคุณเจ็บมาหรือคุณเสียใจมาเนี่ยมาบอกว่าเราก็ไม่ควรจะไปทำร้ายเขากลับเราควรจะเหมือนกับปกป้องความรู้สึกปกป้องความรักแล้วก็เหมือนกับพยายามต่อสู้เพื่อกันและกันต่อไปนั่นเองพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าหกไม้เท้านะครับ หกไม้เท้าในที่นี้คือใครหลายๆคนก็รู้สึกว่าเอ้ยเราควรส่งข้อความไปหาเขาดีไหมนะเราควรง้อเขาไหมเราควรติดต่อเขาไปหรือเปล่าเขาจะแคร์หรือเขาคิดถึงเราหรือเปล่าแน่นอนครับไพ่คิงถือดาบเข้ามาเขาไม่อยากจะคุยกับคุณเลยเขาอาจจะไม่แคร์คุณหรือเขาเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับไม่ต้องการคุณด้วยซ้ำเขาอาจจะอยู่ได้โดยที่เขาเหมือนกับไม่สนใจคุณเพราะฉะนั้นไพ่หกไม้เท้าใบนี้กับคิงถือดาบเนี่ยบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ง้อเราเนี่ยเขาไม่แคร์เราเลยเขาไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่เห็นเป็นเหมือนกับเราเลยไม่เห็นเสียใจเหมือนกับเราเลยทำไมเราต้องไปง้อเขาด้วยนะไพ่ใบนี้เลยบอกว่าก็แน่แหละครับผมบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดคุณสองคนมีปัญหากันและต่างฝ่ายต่างทำร้ายกันเนี่ย ก็เหมือนกับการที่มันป่วยเรื้อรังป่วยระยะสุดท้ายที่เหมือนกับไม่ยอมมีใครรักษานั่นแหละรักษาไม่ได้แล้วนะครับเกินเยียวยาแล้วเพราะฉะนั้นไพ่หกไม้เท้าใบนี้เลยเหมือนกับอยากให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านเนี่ยลองชั่งน้ำหนักลองชั่งหัวใจดูดีๆว่าคุณสองคนเนี่ยยังเป็นไพ่สิบเหรียญอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่สิบเหรียญกับหกไม้เท้าเลยบอกชาวราศีพิจิกทุกท่านว่าคุณพร้อมหรือเปล่าล่ะคุณลองถามหัวใจคุณดูก่อนว่าเราเนี่ยผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะนะคบกันมาตั้งกี่ปีกว่าจะรักกันคบกันมาเนี่ยมันผ่านอะไรกันมาตั้งกี่ปีทำไมเลิกกันเนี่ยหรือบอกลากันเนี่ยทั้งทีเนี่ยทำไมถึงเลิกกันง่ายจังทำไมถึงทำคนมาทำเหมือนกับเราสองคนไม่เคยผ่านอะไรกันมาไม่เคยรักกันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเพราะฉะนั้นไพ่สิบเหรียญกับไพ่หกไม้เท้าเลยบอกชาวราศีพิจิกหลายท่านว่าบางทีเนี่ยคุณลองทักเขาไปก็ได้นะว่าเขาเป็นยังไงบ้างลองถามเขาดูว่าเขาสบายดีหรือเปล่าโกรธกันแล้วเราเรามีความสุขกันหรือเปล่าโกรธกันแล้วไม่มีกันและกันแล้วเนี่ย เราอยู่กันแล้วเหมือนกับทนได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาว่าสิบเหรียญกับหกไม้เท้าเลยบอกชาวราศีพิจิกหลายท่านว่าใครก็ตามถ้าเกิดคิดว่าเออจะไม่ไปตามจะไม่ไปง้อแต่ยังไงก็ตามไพ่สิบเหรียญก็ยังมีอยู่ผมไม่คิดว่า บางทีเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ต้องการให้เขากลับมาตอนนี้ตอนนี้เวลานี้ในตอนนี้ในที่นี้เนี่ยหรือเดือนนี้เนี่ยมันบอกว่าคุณก็จะได้เขากลับมาอยู่ดีเพราะไพ่สิบเหรียญใบนี้กับไพ่หกไม้เท้าบอกว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่เราสองคนเนี่ยเคยมีความรักที่ดีต่อกัน เคยมีความผูกพันเคยช่วยเหลืออะไรกันมาตั้งเยอะชาวราศีพิจิกเองอาจจะเป็นเหมือนกับคนที่คอย support เขามาตลอดเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเขาตลอดทุ่มเทให้เขามาตลอดนะครับผมแต่มันก็เหมือนกับความรู้สึกที่เราดูแลใครสักคนหนึ่งด้วยใจอะรักเขาด้วยความมั่นคงต่างฝ่ายต่างมีความเข้าใจกันต่างฝ่ายต่างมีความสุขด้วยกันเพราะฉะนั้นไพ่สิบเหรียญใบนี้ เลยบอกชาวราศีพิจิกหลายท่านว่าคุณสองคนน่ะเคยมีความสุขกันคุณยังจำมันได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิบเหรียญกับหกไม้เท้าบอกว่าแน่นอนลองปล่อยอีกสักคนหนึ่งเนี่ยจากกันไปลองปล่อยให้เหมือนกับอยู่อย่างเหงาๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่าขาดกันไปจะทนได้หรือเปล่าหากไม่มีกันนะผมอยู่อย่างเหงาๆเราจะได้รู้ว่าเราสองคนรักกันอยู่หรือเปล่ายังมีความรู้สึกถึงกันอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่สิบเหรียญใบนี้ได้บอกชาวสิบเหรียญท่านว่าผมอยากให้คุณเนี่ยลองดูลองดูหัวใจตัวเองลองค้นใจตัวเองดูว่าเรายังมีคนนี้อยู่ในหัวใจเราอยู่หรือเปล่าเรายังรู้สึกกับเขาอยู่บ้างหรือเปล่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นหกไม้เท้ามาลองทักเขาไปดูสิลองทักเข้าไปดูลองค่อยๆคุยกับเขาดูว่าเธอเป็นยังไงบ้างเธอสบายดีหรือเปล่าเธอยังอยากกลับมาแล้วก็คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเธอยังจำกันได้หรือหรือเปล่านะครับผมหายเคืองกันหรือยังหายโกรธกันหรือยังจากวันที่เลิกกันไปจากคนที่เคยเลิกลาผิดใจกันไปเนี่ยนะผมวันนี้รู้สึกดีกว่าเก่าบ้างหรือยังรู้สึกพร้อมจะกลับมาคุยกันหรือว่าหายโกรธกันบ้างหรือยังพอไพ่คิงถือดาบไปเนี่ยว่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขาตัดคุณไปไม่พอใจคุณ หรือว่ารู้สึกว่าไม่อยากคุยกับคุณแต่โกรธกันแล้วเนี่ยในใจของคุณสองคนเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า สิบเหรียญโกรธกันแล้วเนี่ยในใจของคุณสองคนเนี่ยมันมีความสุขจริงๆหรือเปล่ามีความสุขจริงๆหรอ ทั้งๆที่เคยเป็นคนที่เข้าใจกันเคยเป็นคนที่มีความสุขความรักแก่กันโกรธกันแล้วเนี่ยในใจของคุณสองคนเนี่ยมีความสุขไหมนะครับผมไพ่ใบต่อมาก็เหมือนกับเด็กถือไม้เท้าเข้ามา ใครก็ตามถ้าเกิดตัดสินใจว่าเออเราพอแล้วตอนนี้หัวใจของเราเรารู้สึกเหมือนกับอยู่คนเดียวได้แล้วอยู่แบบเหงาๆเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราขาดเขาเราทนได้นะไพ่เด็กถือไม้เท้าใบนี้บอกชาวสิบจีท่านว่าคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคุณเองเนี่ยต่อให้ไม่มีคนนี้ก็จะมีคนที่ได้พบเจอความรักเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นเด็กถือไม้เท้าใบนี้บอกว่าตราบใดก็ตามถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอยู่ได้แล้วอะเราอยู่แบบเหงาๆเนี่ยจนเหมือนกับชินไปแล้วขาดเขาได้โดยที่ไม่เป็นอะไรแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้เหมือนกับเด็กถือไม้เท้าเราก็จะพบเจอความรักใหม่ๆอยู่ดีเพราะฉะนั้นเด็กถือไม้เท้าใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณเดินออกมาคุณอย่าคิดว่าเอ้ยคนคนเดียวที่เราเสียไปคนคนเดียวที่จากเราไปหรือการอยู่เหงาๆแล้วเราเหมือนกับขาดเขาได้แล้วทนเขาได้แล้วเนี่ยไม่มีเขาอยู่แล้วรู้สึกเหมือนกับมันโอเคขึ้นเนี่ยไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับไพ่แปดไม้เท้า เพราะฉะนั้นไพ่แปดไม้เท้ากับเด็กถือไม้เท้าเลยบอกชาวราศีพิจิกหลายท่านว่าคุณก็จะพบเจอคนใหม่ๆเข้ามาพบเจอความรักที่มันดีๆพบเจอปัญหาที่อุปสรรคที่ไม่ต้องกลับมาเจอเรื่องเดิมๆอีก เพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือไม้เท้านี่จะเห็นภาพของใบหน้าของเด็กคนหนึ่งที่เขาใบหน้าที่เหมือนกับพร้อมอ่ะ พร้อมที่จะไปต่อมีความสุขยิ้มอย่างมีความสุขแล้วก็พร้อมจะเจอความรักที่มันดีกว่าเดิมนะครับผมแล้วไพ่แปดไม้เท้าใบนี้เนี่ยเหมือนกับเห็นไหมครับเป็นภาพของคนคนหนึ่งยิงธนูออกไปข้างหน้าพุ่งออกไปข้างหน้าเพื่อไปหาเป้าหมายเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า คุณสองคนที่ผ่านๆมาอาจจะเป็นแค่ความสุขกันเพราะเป็นไพ่เก้าถ้วย แต่อาจจะไม่ถึงไพ่ของไพ่ครอบครัวหรือใช่ความรักที่มันแท้จริงหรือความรักที่มันพร้อมจะคบหากันด้วยความสุขความเข้าใจกันยามมีปัญหาเขาตัดสินใจไม่เคยแคร์เราเลยยามมีปัญหาเขาไม่เคยเดินกลับมาเลยยามทะเลาะกันยามเสียใจยามโกรธกันเขาไม่เคยสนใจความรู้สึกของเราเลยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เหมือนกับแปะไม้เท้าเข้ามากับสิบถ้วยมันก็เหมือนกับการที่เราพุ่งไปหาสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายของเราคือครอบครัวคนที่พร้อมจะเข้าใจเราคนที่พร้อมจะแคร์เราคนที่พร้อมจะเหมือนกับอยู่กับเราแบบพ่อแม่ลูกคนที่พร้อมจะเป็นครอบครัวกับเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับถ้าเกิดคุณสูญเสียไม่เป็นไรครับถ้าเกิดคุณตัดสินใจว่าจะไม่กลับไม่เป็นไรครับถ้าเกิดคุณตัดสินใจว่าเราจะไม่งอแล้วเราจะไม่ยอมกลับไปหาเขาอีกเราจะไม่กลับไปหาคนที่เขาไม่เคยคิดจะกลับมาหาเราเราจะไม่กลับไปหาคนที่เขาไม่เคยคิดที่จะต้องการเราไพ่ใบนี้แปะไม้เท้ากับสิบถ้วยคุณจะพบเจอความรักที่ดีๆเป็นครอบครัวและใครก็ตามถ้าเกิดถามว่าเอ้ยเราเราเดินออกมานานแล้วนะเราเลิกกับเขานานแล้วนะเราไม่กลับไปหาเขานานแล้วนะไพ่ใบนี้คืออัศวินถือเหรียญเข้ามาจะมีคนเข้ามาหาคุณในช่วงของปีนี้หรือว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแหละเข้ามามอบความรู้สึกดีให้กับคุณเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญเข้ามานะครับซึ่งอัศวินถือเหรียญที่นี้เนี่ยคืออาจจะเหมือนกับคนที่ทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณยิ้มได้มากกว่าการที่เราต้องกลับไปเจอกับไพ่ห้าไม้เท้า ไพ่ห้าไม้เท้าใบนี้เนี่ยเหมือนกับการที่ผมบอกไปว่ามันป่วยเรื้อรังและป่วยระยะสุดท้ายแล้วรักษายังไงก็ไม่หายดีรักษายังไงก็ไม่มีวันหายมันเหมือนกับการที่เราเหมือนกับมันความรักของเราสองคนเหมือนกับมันเหมือนกับใกล้จะตายเหมือนคนป่วยอะครับรอวันที่เหมือนกับว่ามันจบไปแค่นั้นเองไพ่ห้าไม้เท้าใบนี้เนี่ยเหมือนกับคนสองคนที่กำลังดึงเชือกอยู่เห็นไหมครับแล้วต่างฝ่ายต่างเหมือนกับไม่ยอมแพ้กันอะต่างฝ่ายต่างเจ็บด้วยกันทั้งคู่เจ็บมือด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ยบอกว่า ถ้าเกิดจะถามว่าใครเจ็บถ้าเกิดจะถามว่าใครเสียใจถ้าเกิดจะถามว่าใครเจ็บกว่าไพ่ห้าไม้เท้าใบนี้ว่าคือคนที่รักยังไงล่ะคนที่รักอยู่นี่แหละคือคนที่เจ็บที่สุดคนที่รักคนที่ คนที่รักและคนที่แคร์คนที่ยังเหมือนกับรักมากที่สุดเจ็บที่สุดอยู่นั่นเองผมไม่คิดว่าไพ่ใบนี้คือสิบถ้วยเข้ามากับไพ่ขึ้นมาว่า หกไม้เท้ากับสิบเหรียญผมเลยคิดว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยคือคนที่เหมือนกับอาจจะเป็นคนที่เจ็บที่สุดก็ได้เพราะเรายังรักเขาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าคนบอกลาหรือคนบอกเลิกหรือคนเดินจากเนี่ยใครจะเจ็บกว่ากันผมคิดว่ามันไม่สำคัญหรอกแต่ที่สำคัญที่สุดคือคนที่รักนั่นแหละคือคนที่เจ็บที่สุด นะครับผมมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีพิจิกกันดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่ของไพ่ห้าดาบเข้ามาผมคิดว่าตอนนี้เขาคิดว่าเขาไม่ยอมคุณหรอกถ้าคุณจะคิดว่าเขาจะยอมกลับหาคุณในตอนนี้เดี๋ยวนี้เดือนนี้เนี่ยไพ่ห้าดาบมาบอกว่าเขาเป็นคนที่มักจะให้เรายอมเขาเสมอเขาเป็นคนที่มักจะเหมือนกับทำอะไรโดยที่ไม่สนใจทำร้ายเราเนี่ยยิ่งเห็นเราเสียใจยิ่งเห็นเราเจ็บปวดยิ่งเห็นเราร้องไห้ยิ่งทำร้ายกันยิ่งแกล้งเราให้เรามีน้ำตานะครับผมไพ่ใบต่อมาก็เหมือนกับไพ่ The World กับหกไม้เท้าเขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อหกไม้เท้าเห็นไหมครับเขากลับมาหาคุณอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้เวลานี้และผมก็บอกไม่ได้ว่าจะกลับมาในเดือนนี้หรือเปล่าแต่ผมบอกมาบอกได้เลยว่าถ้าเกิดจะถามว่าเขาจะกลับมาไหมอ่ะผมคิดว่าเขากลับมานะครับผมแต่อาจจะไม่ใช่เดือนนี้อาจจะไม่ใช่ปีนี้แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับเพราะไพ่หกไม้เท้าในที่นี้กับไพ่ The World บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเหมือนกับปัญหาจบกันแล้วคุณสองคนเหมือนกับไม่มีอะไรค้างคาใจกันเขาจะกลับมาแต่การที่กลับมาของเขาเนี่ยคือไพ่ขึ้นมาว่า The World กับอัศวินถือถ้วยถ้าคุณจะรอเขากลับมามันก็ไม่ต่างอะไรกับการเลิกกันเพราะฉะนั้นอัศวินถือถ้วยกับ The World คือเหมือนกับกลับมาก็จริง แต่กลับมาแค่ทักทายกลับมาแค่ความสบายใจ กลับมาแค่เหมือนกับกลับมาแค่ผ่านมาทางเนี้ยนะครับผมแล้วก็ผ่านมาแล้วก็ไปมาให้จำผ่านมาแค่ให้จำผ่านมาแค่ให้เจ็บผ่านมาแค่ให้เสียใจแล้วก็จากเราไปไพ่อัศวินถือถ้วยเลยบอกว่ามันแค่การทักมาอย่าเรียกว่าการกลับมาเลย อย่าเรียกว่าการที่กลับมารักกันเหมือนเดิมอย่าเรียกว่าการกลับมารักษาความรู้สึกกลับมามีความสุขกันหรือกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เพราะอัศวินถือถ้วยคือเกินที่เหมือนกับเขากลับมาก็จริงนะเขาทักเรามาอาจจะเป็นตอนนี้ ปีนี้เดือนนี้แต่การทักมาของเขาเนี่ยคือแค่ทักมาแค่นั้นเองผ่านมาแค่ให้เจ็บผ่านมาแค่ให้จำแล้วเขาก็จากไปเพราะไพ่ The World ในที่นี้คือเหมือนกับ แน่นอนถ้าคุณตัดสินใจว่าเราจะไม่ง้อเขาแล้วเขาจะกลับมาก็จริงแต่ The World ในที่คือเหมือนกับกลับมาเพื่อที่จะจากไปกลับมาเพื่อเคลียร์ปัญหากลับมาเพื่อขอโทษกันกลับมาเพื่อบอกลากันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณตัดสินใจว่าจะจบจะเลิกเราควรจะ ปล่อยมันไปซะอย่าไปรออย่าไปคาดหวังว่าเฮ้ยนี่เรารออะไรอยู่หรอนี่เรากำลังทำอะไรอยู่นี่กำลังทำอะไรอยู่เพราะว่า เรารอไปเพื่ออะไรเราจะรอไปทำไมนะครับผมถ้าเกิดเรายังคิดว่าเออคือความสุขสิบเหรียญมันยังคือความรักที่มันเคยมีความรักต่อกันความรู้สึกดีต่อกันเนี่ยกลับไปง้อเถอะกลับไปทักเถอะ พยายามต่อเถอะนะผมสู้เพื่อความรักเพราะไพ่หนึ่งดาบมาบอกว่าถ้าคุณไม่เลือกปกป้องกันและกันเนี่ยแล้วใครจะมาปกป้องพวกคุณล่ะใครจะมาปกป้องกันและกันล่ะต่างฝ่ายต่างทำร้ายกันต่างฝ่ายต่างทำให้เจ็บทำให้เสียใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายสุดท้ายความรักมันก็พังสุดท้ายความรักมันก็แย่ลงไม่มีใครมาคอยช่วยเหลือหรือคอยฮิวหรอกนะครับผมเพราะเราก็คือคนคนหนึ่งเหมือนกันคุณก็คือคนคนหนึ่งเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่หมอรักษาใครไว้ไม่ได้หรอกรักษาความรักไม่ได้หรอกนะครับมาดูไพ่ออราเคิลให้กับชาวราศีพิจิกกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ไพ่เขียนว่า all must have price นะครับผมไพ่ใบนี้มาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีราคาของมันมันมีค่าใช้จ่าย นะครับผมคุณไม่ยอมเสียใจคุณไม่ยอมเจ็บปวดคุณเอาแต่ชนะคุณเอาแต่เหมือนกับทำร้ายกันเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องจ่ายด้วยความสูญเสียจ่ายด้วยความรักที่เราเคยรักกันมาจ่ายด้วยความรู้สึกที่เราเคยให้กันมาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณจะยอมจ่ายมันไม่คุ้มหรอกนะกับสิ่งที่คุณได้มาคุณอาจจะเหมือนกับยอมนะที่จะยอมเหมือนกับสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปแต่สิ่งคุณได้กลับคืนมาเนี่ยอาจจะ มันคือการที่บอกลากันไปเลยการที่เราเลิกลากันไปเลยการที่ทำร้ายกันไปเลยซึ่งถามว่าเป็นยังไงบ้างคุณอย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ยเราเคยซื้อมันนะเราเคยทำมันด้วยใจนะเราเคยรักเขานะสองคนเคยมีความเข้าใจเคยมีความสุขกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่คุณในการตัดสินใจได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ